สวัสดีค่ะ คลิปนี้เช่นเคยนะคะ มาส่งพลังงานดีๆ เป็นกำลังใจกับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เหนื่อยไหม ไม่เป็นไรเนาะ อะไรที่ยังแก้ไม่ได้หรือเป็นปัญหา ปัดเชื่อว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจค่ะ มีพลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะแก้ไปได้แน่นอน ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม นอกจากถามทุกท่านแล้วถามตัวปัดเอง ไม่ค่อยเหนื่อยเลยค่ะ กลับมาสลบเลยค่ะ วันนี้ทำงานเช่นเคยแล้วก็ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ แต่มันเป็น ถ้าพูดภาษาแบบชาวบ้านเข้าใจง่าย คือมันเป็นความเหนื่อยก็จริง แต่เหนื่อยแล้วมีความสุขอะ มาส่งต่อพลังงานดีๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เล่นกันนะคะ General Reading ค่ะ การเปิดไพ่ทำไมอยู่ๆปัดแบงค์ไป หรือว่ามันดึกแล้ว แต่ตั้งใจไงปัดอยากทำมารู้สึกแบบอยากทำคลิป ชอบนะคะ รักในไพ่ทาโร่เนี่ยปัดอยากได้อีกสำรับอีกแล้ว แต่เปิดติดมือก็จะเป็นพี่เมตตาเนี่ยแหละ นะคะ พี่เมตตาแล้วก็พี่กรุณาที่ตามมา มีความขลังแบบ มีเสน่ห์ที่แบบพูดไม่ถูกอะ สำหรับตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็ปล่อยใจโล่งๆทำใจให้สบายค่ะ ตรงไหนส่วนไหนส่วนใดมีประโยชน์ฟังแล้วปรับประยุกต์ใช้กับเรื่องราวของท่านได้นะคะนำไปปรับประยุกต์ใช้ตรงไหนไม่ถูกใจไม่ชอบทิ้งมันไปค่ะ อย่านำสิ่งที่ซีเรียสกลับไปนะคะ นำสิ่งดีๆกลับไปพอนะคะ ทุกครั้งค่ะปัจจะบอกอยู่เสมอเลยว่า บางทีโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ สิ่งนั้นอาจจะต้องเกิด แต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้ดีขึ้นหรือแย่ลง ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเท่านั้นนะคะ ส่งกำลังใจมาให้ปัดแล้วปัดก็จะส่งกำลังใจให้กับคุณนะ ส่งมาในเรื่องของไพ่เนาะส่งพลังใจมาอ่ะ มันต้องมีทางออกค่ะ ในส่วนชีวิตของปัดที่ผ่านมาผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ทั้งแบบอยู่ๆก็ได้อะไรดีๆขึ้นมา อยู่ๆนึกปุ๊บได้สิ่งนี้ปั๊บ นะคะ แต่เคยผ่านความเจ็บปวดมาอย่าง ชนิดที่ว่า สุดๆทุกด้าน แต่ผ่านมาได้ค่ะ ผ่านมาเพราะกำลังใจที่ดีกำลังใจที่ให้กับตัวเอง ผ่านมาเพราะ ถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าสิ่งที่ทำมาทุกอย่าง ปัดทำมาแต่เรื่องดีๆ สิ่งที่ปัดเจอมันเป็นสิ่งที่ต้องเจอใช่ไหมวิบากกรรมใช่ไหม อาจจะปัดมาถูกทางแล้ว ปัดไปต่อยึดมั่นในความดีปัดจะผ่านไปได้ใช่ไหม แล้วก็มีอะไรมายืนยันว่า ใช่ผ่านได้ แล้วปัดก็ผ่านมาได้ค่ะ ดังนั้นทุกท่านผ่านได้แน่นอนขออภัยค่ะเสียงแหบ มันดึกแล้วหรือเปล่าอามาเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะ วันนี้หัวข้อภายใน 1 เดือนนี้ อะไรดีๆจะเกิดขึ้น ส่งพลังจิตพลังใจมานะคะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันค่ะ ทำสมาธิหลับตานะคะ เลือกหมายเลข 1 2 และ 3 ค่ะ เล่นด้วย เลือกเหมือนกัน เอามาจ้ะ หมายเลข 1 ก่อน พี่เมตตาเช่นเคยนะคะ ปัดขอ 3 ใบค่ะ ให้กับหมายเลข 1 ภายใน 1 เดือนนี้ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นคะ ส่งพลังใจมานะ ส่งพลังใจมา วันนี้อยู่ห้องพัก เปลี่ยน location เรื่อย กองหนึ่ง เป็นยังไง ทำใจให้สบายจ้ะ ทำใจให้สบาย ภายใน 1 เดือนนี้ อะไรดีๆจะเกิดมาแล้ว เรียกว่าดีไหมเนี่ย เดี๋ยวอ่านทีเดียวเนาะ มันดีสิ มันดี มันจะเกิดอะไรที่มันแบบต้องเลือกอะ อะไรอะเต็ง หมายเลข 1 เปิดต่อนะ เลือกอะไร อ่ะ ใบนี้เลยละกัน <laughs> บางทีความสับสนวุ่นวายลังเลใจมันก็เป็นสิ่งดีนะ เพราะมันทำให้เราแบบ ต้องใช้สติมากขึ้น คือหมายเลข 1จ๋า มันมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจต้องเลือกอะค่ะ เข้ามาเห็นไพ่ไหมเนี่ย ให้เข้ามาใช่ไหม ต้องเลือกต้องตัดสินใจค่ะ มันเป็น judgment นะ มันเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วอะค่ะ มันเป็นชะตาฟ้าลิขิตค่ะ อาจจะเกิดความขัดแย้งในใจบ้าง แต่จริงๆ มันเป็นได้ทั้งความขัดแย้งนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่คุณคิดนึก แล้วก็เอามาเขาเรียกว่ามาถกกันนะคะ ในตัวเอง คุณจะต้องมีสิ่งที่ต้องเลือกจริงๆนะ ปัดไม่ทราบว่าเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เหรอ คนนี้ดีไหม คนนั้นดีไหม หรือเรื่องงาน มันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดกับคุณนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเกิด แล้วสิ่งที่คุณเลือกนะมันดีด้วยนะ ขอเพียงแค่คุณมีความมั่นคงอะค่ะ ความมั่นคงใช้เวลาได้ไม่มีปัญหานะ ยังคิดไม่ได้ก็ไตร่ตรองดูก่อน มันอาจจะวุ่นวายตอนแรกว่าเลือกอะไรยังไงแบบไหนนะคะ แต่มันจะดีอะค่ะ การปรับ balance ของคุณช่วยคุณได้นะ Two of Swords ค่ะ มันมีสิ่งที่คุณต้องเลือกจริงแหละ ใช้การคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างมีสติ เคสของคุณเวลาช่วยคุณได้นะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะอยู่กับตัวเองเยอะๆทำสมาธิหรือทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้คุณแบบมีสมาธินะคะ มันจะมีคำตอบค่ะ มันอาจจะลำบากใจอาจเกิดความขัดแย้งในใจนะคะ แต่คุณสามารถ ที่จะเลือกมาแล้วมันดีได้อะค่ะ Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles บางท่านรอในเรื่องของเงิน คือหมายถึงอาจจะลงทุนทำอะไรสักอย่างนะคะ ตัดสินใจเลือก และท้ายที่สุดมันจะดีค่ะ ต่อ มันเป็น general ไง มันมีหลายพลังงานนะคะ จะมองดูจะเป็นการงาน มีกลิ่นอายความสัมพันธ์หน่อยๆสำหรับกองหนึ่งนะ เนาะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ The Empress สลับเอาเองนะคะ ท่านหญิงท่านชายแล้วแต่เลยค่ะ เป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก คุณจะเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะ ขนลุก เพิ่งพูดไปว่าตอนแรกไปในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มา The Empress กับ Ten of Cups เลยค่ะ เรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวนะคะ บางท่านหมายมั่นว่าอยากจะมีลูก คุณก็จะได้มีนะ หมายมั่นอยากจะมีความเป็นครอบครัว คุณก็จะได้นะ เดือนเดียวปุบปับมาก Queen of Wands ไพ่คู่ขึ้น นะคะ มาแหละ พูดปุ๊บว่าไม่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มาค่ะ บางท่านค่ะ รอคอยในเรื่องของการงานการเงินการตัดสินใจบางอย่างนะคะ บางท่าน รอคอยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องครอบครัวความรักค่ะ หรือบางครอบครัวค่ะ อยากมีลูกมีบุตร ท่านก็จะได้มี จะสมหวังนะคะ แต่มันจะมีต้องให้ได้เลือกก่อนค่ะ ในช่วงตอนแรกอะ ปัดเปิดอีกหนึ่งสำรับนะ เดี๋ยวปัดลืมอีก พี่กรุณาค่ะ กองหนึ่งค่ะ มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมคะ Page of Swords ขออีกสองใบค่ะ เมื่อตัดสินใจได้แล้ว คุณก็มุ่งหน้าตรงไปเลยนะ ทำไปเลย อะไรที่ลังเลใจมันจะจบละ ไม่ต้องกังวลนะคะ ต้องเลือก บางทีมันก็ลำบากใจใช่ไหม แต่เลือกแล้วมันจะดีค่ะ มันจะดีมาก Ten of Pentacles การงาน การเงิน ความรัก มาพร้อมกันหมดเลย บางท่านมาหลายอย่าง บางท่านมาครบ ลองดูนะคะ ปรับดูให้ตรงกับตัวท่านเอง เพราะว่ามันเป็นหลากหลายพลังงาน แต่ที่แน่ๆค่ะ เลือกตอนแรกลำบากใจตอนแรก แต่สมหวังอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ ไม่ได้เลือกกองนี้ แต่ดีใจด้วย ไปต่อกอง2จ้ะ มาต่อนะคะ กองที่2ค่ะ ภายใน1เดือนนี้อะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณคะ กองที่2ส่งพลังมาค่ะ มาแล้วจ้า อะไรที่คุณคิดไม่ตกอ่ะ มันจะ smooth มากขึ้นนะ มันจะ flow ค่ะ คุณจะได้เฉลิมฉลองจะมีเรื่องดีๆ อาจจะมีงานมงคล อาจจะ celebrate อะไรบางอย่าง อาจจะเฉลิมฉลองอะไร บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ ตรงนี้ ชอบไพ่3ถ้วยนะจ๊ะ King of Wands มีใครคนใดคนหนึ่งจ้องมองคุณอยู่ เฝ้ามองดูคุณมานาน คิดวิเคราะห์อยู่นะจ๊ะ ตัดสินใจอยู่จ้า ด้อมด้อมมองมอง ส่องส่องเมียงมองคุณทางโซเชียล หน้าบ้านหน้าออฟฟิศ อะไรก็ว่ากันไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูแลคุณเยอะเลยเหมือนกันนะกองนี้ ไม่ต้องกังวลใจเนาะ ในสิ่งที่ต้องทำต้องเลือกเนี่ย อาจจะมีบางสิ่งที่คุณเจ็บกับบางอย่าง แต่ช่วงนี้คุณดีขึ้นภายใน1เดือนนี้คือเหมือนแบบคุณเจ็บกับเรื่องนั้นค่ะ อาจจะผิดหวังกับเรื่องอะไรอยู่ แต่มันจะจบ มันจบแน่นอนซ้ำได้ อุ้ย นี่ไง มาแรงมาเต็มไม่เอาปัด clarify ก่อน สามดาบนะ ขอ clarify ก่อนจ้า จริงด้วยค่ะ The Star ขึ้น clarify นะ มันดีนี่ไง ไม่งั้นไม่ได้เฉลิมฉลองหรอก ความหวังของคุณเนี่ยที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่สมหวัง หรือคุณรู้สึกว่ามันผิดหวังไม่เป็นไปตามหวัง มันจะดีขึ้นนะ คุณจะสมหวังนะ กองสองจ้า คิดอะไรอยู่อะเต็ง สมหวัง เนี่ย มัวแต่ใจร้อน อ่ะ เบาๆ อะไรต่อคะ Queen of Wands นะคะ ไพ่คู่ขึ้นอีกแล้ว คู่เดียวกันกับกองหนึ่งเลยแหละตัวเอง เรื่องความรักก็โอเคมากเลยค่ะ คนที่เมียงมองคุณก็เป็นคนเดียวกับที่คุณเมียงมองสอดส่องเขานั่นแหละ ออกเดินทาง คุณจะได้ทำอะไรแบบไม่ได้เชิงว่าใหม่อาจจะคิดแผนมาในใจ แต่ได้ลงมือทำอาจจะวางแผน อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวเนื่องต่างๆ อู้ The Hierophant นะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำมานี่แหละ มันจะสำเร็จ มันจะเกิดขึ้นจริง ขอให้คุณคีปความดีที่คุณทำมาต่อไปนะ แม้ไม่ว่าอะไรจะผิดหวังไม่ได้ดังใจที่ผ่านมา มันจะดีมันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ มีอะไรอยากบอกบ้าง Queen of Wands โอ้โห 2 ใบเลยคุณ อีก2ใบจ้ะ ตอนแรกปัดมานั่งมันเย็นมากเลยนะห้องพัก ก็ไม่เปิดอะไรทั้งสิ้น สับไพ่ไปร้อนอีกแล้ว มาละจ้า อีก1ใบจ้ะ ปล่อยวางนะคุณ บางอย่างที่คุณยึดติดอยู่ ปล่อยไป go with the flow ปล่อย อะไรที่เป็นของคุณนะคะ คุณปล่อย เป็นของคุณจริงๆจะกลับมา นะ สิ่งที่มันจะต้องเป็นของคุณ มันต้องเกิดกับคุณน่ะ คุณไม่อยากได้มันก็ต้องเกิด สิ่งไหนคุณอยากได้มาก ยึดติดมากค่ะ มันอาจจะไม่เกิดแล้วก็อาจจะชะลอลงได้ ดังนั้นมีใจที่แบบ clean clean clear ค่ะ เห็นไหม clean clean clear ค่ะ Ten of Cup นะคะ มาเลย ดังนั้นมันมีแค่นี้เอง คืออะไรนะคะที่ทำให้คุณยึดติดฟุ้งซ่านคิดมากปล่อย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือคนคนนั้นของคุณ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ คนที่คุณนึกถึงนั่นแหละ และคนที่ส่องคุณนั่นแหละ ปล่อยค่ะ ปล่อย ทุกคนต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการเติบโต บางทีอาจจะยังไม่ใช่เวลา เมื่อคุณปล่อยไปเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ เขาจะกลับมาค่ะ คุณจะสมหวังนะ คุณจะได้เฉลิมฉลองอย่างแน่นอนค่ะ คีปความดีนะคะ คีปพลังงานดีๆของตัวเองไว้นะคะ ถือว่าดีงามมากค่ะที่เลือกกองที่2นะคะ สิ่งอะไรนะปันบอกว่าอะไรนะหัวข้อ ภายใน1เดือนนี้อะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งนี้ล่ะค่ะจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไปต่อกองที่3ค่ะ มาจ้ากอง3นะจ๊ะ สับให้บางส่วนแล้วเนาะ พี่เมตตาจ้ากอง3จ้า หมายเลข3อู้มาถึงความสำเร็จ การชัยชนะ มาเลยจ้ะ 6ไม้เท้า Six of Wands เดท อย่าเพิ่งตกใจ ภาย1เดือนนี้สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับคุณ The Emperor Transform เปลี่ยนแปลง นะคะ บางเรื่อง มันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ Death ค่ะ เกิดขึ้นกับ Emperor แล้วก็6ไม้เท้า อะไรดีๆนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งการงานของคุณ จะเข้ามา จะสำเร็จ นะ อันนี้เด่นในเรื่องนี้ก่อน น่าแต่ทุกกองเลยยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจนะคะ ยังยึดติดอยู่ ยังกลัว ยังไม่กล้าลงมือทำบางอย่างนะ Strength ค่ะ คุณภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งอะค่ะ The Fool เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ใครมองคุณก็ว่าอย่างนั้น คุณอาจจะมีหน้าที่การงานที่ ภาพลักษณ์ของคุณต้องออกแบบนั้นนะคะ แต่ภายในจิตใจของคุณนะคะ ก็ ยังแบบ แอบเก็บความหวั่นไหวไว้นะคะ ความวิตกกังวล มีอยู่ อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ กอง3ไม่ต้องกังวลนะคะคุณ มันสำเร็จนะคะ มันสำเร็จ Two of Cups ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความสัมพันธ์คู่แท้ใครที่ยังไม่มี คุณจะได้เจอนี่แหละภายใน1เดือนนี้ บอกฉันโสดนี่ไม่ได้คุยกับใครเลย โอ้คุณจะได้เจอ นะคะ ใครที่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน on off off มันจะชัดเจนขึ้น เขาและคุณจะรู้ตัวว่าโอ้จริงๆแล้วเราคู่กัน <laughs> นะคะ หรือใครที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างเนิ่นนานแล้วค่ะ อะไรอะไรมันจะลงตัวในสิ่งที่คุณเคยมีประเด็น เคยมีปัญหานะ คิดพลังงานเป็นเหมือน The Fool ค่ะ The Star ดีมาก สมหวังสิจ๊ะ บอกเลย คิดพลังงานความสุขค่ะ นะคะ แล้วก็ก้าวเดินมุ่งมั่นนะคะ ต่อไป นี่ออกมา บางอย่างยังไม่ต้องรีบร้อนก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ มันจะถึงเวลาของมันเอง มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะพี่กรุณา สำหรับผู้ที่เลือกกอง3จ้ะ เนี่ย ห้ามเครียดนะ ถ้าเครียดแล้วเดี๋ยวจม อีกหนึ่งข้อสับได้พอดีเลย อย่าเครียดอย่ากังวลนะคะไพ่ขอเตือน ถ้าคุณไม่เครียดคุณไม่กังวลนี่เลย คุณจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานโปรเจกต์ การทำดีอะกิจกรรมดีๆต่างๆนะคะ หรือว่าโปรเจกต์ในเรื่องของการวางอนาคต อีกใบหนึ่งนะ ไพ่มาเตือนนะ อย่าเครียดอย่ากังวลอย่ายึดติดอย่ากลัว นะคะ เนี่ย คุณต้องไปไงคุณจะต้องไม่จมดิ่งอยู่ที่เดิมนะคะ Six of Swords ค่ะ คุณรู้แหละ คุณอยากจะไปแบบฟึบ ไปให้มันดีขึ้น อยากจะทำอะไรทุกอย่างให้มันดีขึ้นใช่ไหม บางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ลดความกังวล ลดความวิตกกังวลต่างๆ นานานะ คุณจะดีมากเลยค่ะ ถ้าตัดสินใจแล้วมุ่งหน้าไปข้างหน้าเลยค่ะ ความสุขสมหวังนะคะ รอคุณอยู่ มันจะดีงามมากๆ มีพลังงานเหมือน The Fool ค่ะคุณสำหรับกองที่ 3 นะ สมหวังเช่นเคยปัดเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจคุณเลย ขึ้นอยู่กับความคิดคุณเลยค่ะ ถ้าคุณกล้าหาญไม่กลัวไม่กังวลไปต่อ แล้วก็มีสตินะคะ ความ สมหวังนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ก็จะเข้ามาเลยค่ะ ดีงามวันนี้ดีงามทั้ง 3 กองเลย เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ากำลังใจของตัวท่านเอง ที่มอบให้กับตัวท่านนั่นคือกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ สิ่งนั้นอาจจะต้องเกิดแต่จะดีขึ้นแย่ลงนะคะ เร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณค่ะ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัว ดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงอาจจะนำมาในสิ่งที่ดีและเหมาะสมกับคุณมากกว่าค่ะ ฝากติดตาม Varrynn Tarot ด้วยนะคะ ช่องนี้ บางครั้งอาจจะมาแบบเบลอๆมาแบบอินดี้นะคะมาแบบ alert นะคะ แล้วแต่ช่วงเวลาเลยค่ะ แต่ยังไงมาด้วยหัวใจนะคะ ที่อยากส่งมอบพลังงานดีๆกับทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ใครดูตอนคืนนะคะสำหรับใครดูตอนเช้าก็เริ่มต้นวันใหม่เป็นวันที่ดีของคุณค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย